โอโซน
ว้าว
เที่ยวป่า
เฮ้ยมันเอียง
มันเป็นรางมันเป็นรางมันเป็นราง นี่ดูคนป่า
นี่เขาเรียกว่าคนป่า
นี่อันนี้เราอยู่ในป่าอเมซอนนะเด็ก
อืม
ตัวนึงขยับได้
ไหน
ตัวนึงขยับได้
ๆมันเป็นของปลอมหรือเป็นของจริงครับลูก
เหรอ
ของปลอม
ใช่เก่งมาก
อุ้ย
ของปลอม
ว้าว
ทางเขาต้องหาปลากันนะเนี่ยเขาแทงปลาหาปลาเนี่ยนะเขาหาปลา
<laughs>
เขาแทงปลา
เฮ้ยเด็กๆน่าจะนั่งข้างหน้าเนาะจะได้ถ่ายเห็นเนี่ย
นี่คนป่า
อุ้ย
ว้าวมีเสือด้วย โดนเขาโดนเสือกัด
แต่ว่าไม่อยากให้ผ่าน
อ๋อ
ของปลอมหมดเลย
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวป๊าป๊าอยู่ของปลอม
หนูไม่กลัว
สายกลัวเปล่า
แต่ว่าหนู
ไม่กลัว
ไม่กลัวหมามาอยู่ด้วยป๊าป๊าอยู่ด้วยของปลอม
น้องทายเหยียบไปหน่อยท่านเหยียบไปหน่อยครับ
วินนิ่งมานั่งกับป๊าป๊าไหม
เย้ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เรือเก่า
โอ้
ว้าวเรือไททานิกมั้ง
อยากให้ผ่าน
ตรงนี้ดูเรือ โอ้ยลิงงูลังงูตังไหน ว้าว
แต่ว่าไม่อยาก
โห
ไม่ผ่าน
ไม่มี
ผ่านก็ไม่เป็นไรของปลอมไม่ต้องกลัวหมาม้าอยู่ด้วยเห็นไหมถ้ามันมีของจริงหมาม้าหนีคนแรกเลยนิ่งไม่ต้องกลัวหรอกหมาม้าก็กลัวเหมือนกันนี่ของปลอมน้องทานกระท่อมน่ารักไหม
กระท่อมน่ารักไหม
อุ้ยตัวอะไรเนี่ย
เขียวด้วย
ชะนีชะนี
ไอ้นี่มันก็
<laughs>
นี่
เออ
นี่มันก็หน่อย
เออ อุ้ยงูงู เห็นไหมตรงนั้นน่ะ
ของปลอมเห็นไหมของปลอมมันขยับไม่ได้มันขยับไม่ได้มันก็ไม่ชอบไม่อยากอุ้ยนี่ไงนี่
ของปลอมของปลอม เฮ้ยมันของจริงนี่หว่า
หัวหัว
ของจริงนี่หว่า โนทาดูข้างบนเปิด <laughs>
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว
เฮ้ยทางแคมปิ้งดูดิ
นะบอกไม่ชอบบอกพูดว่างูมันแค่
เต็นท์เต็นท์
เหมือนกัน
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
นี่เราเจอช้างแล้วนะ
นี่ช้างช้าง
บรรยากาศดีนะเข้าใจทำเนาะ
เออ
เอามาใส่อีก
เฮ้ยระวังนะมีน้ำตกนะ น้ำแรงนะ คือช้าง
ไม่มีรูปหน้าหลานเลย
ช้างตัวเบ้อเร่อเลย
โอ้ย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 
โอ้
ลูกค้ามีฟลามิงโก้ด้วย
อามถ่ายจากข้างหน้ามาเลย อามมาคนแรกเลยเซลฟี่
อย่าทำโทรศัพท์ร่วงนะเว้ย โทรศัพท์ร่วงมานี่เตรียมร้องไห้นะ
หนึ่ง
อาจารย์ฟ้าน่ะ
อ้าวมีน้ำตกด้วย
อุ้ยมีหมูป่า
โอ้ ของปลอมของปลอมของปลอมครับ <laughs> ตกใจเลย
ใช่หนูไม่
มาทาถอดแมสก่อนถอดแมสก่อน เดี๋ยวร้อนหายใจไม่ออก <laughs> ไหนดู
เฮ้ยแรดแรด
ทานดูดิ
อุ้ยแม่ วินนิ่งแล้วทำไมตอนนั้นที่โรงเรียนวินนิ่งเป็นไร
อยากออก
เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว15
อุ้ย
นาที
แรด
เดี๋ยวเรานั่งเรือไปออกแล้วมันจะถึงทางออกแล้วครับไม่ต้องกลัวหนูกลัวอะไรกลัวมาม่า
นี่
มันเลยมาแล้วมันเลยมาแล้ว
เอ้า ทำไมอยู่ดีกลัวอยู่โรงเรียนยังจับอยู่เลย
เฮ้ยเฮ้ยน้องชายคอยดูคนนะ เฮ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรลมไม่เฉย ลมไม่เฉยลมไม่เฉย
อยากให้ใจอยากให้ถึงทางออกเร็ว
กำลังจะถึงแล้วนี่เขาเป็นโจรสลัดเขาเป็นโจรสลัด
ประธานดูคน ประธานดูดูนี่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 
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โจรสลัดเขาเรียกว่าอะไรคนป่า
นี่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  ดูดูดู คนห้อยหัว
เขาโดนไอ้นี่เขาโดนกับดักดูดิเขาโดนรัดขาเขาโดนกับดัก
โอ้ โห
เขาโดนกับดัก
เขาโดนรัดขา
นี่ ฝั่งนี้เป็นม้าลาย
ทำไมเขาโดนรัดขา
นี่จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
อ๋อของปลอมของปลอมครับ
นี่มียีราฟไม่น่ากลัวเลยเห็นไหมไม่มีอะไรแล้วลูกแล้ว
ของปลอม นี่ยีราฟยีราฟ
เมื่อกี้เขาเรียกว่าโซนสัตว์เลื้อยคลาน
นี่
อันนี้เป็นสัตว์นี้แล้วเห็นไหมสัตว์ที่เราดูเมื่อกี้เป็นสัตว์บกแล้วเห็นไหม
ยีราฟบ๊ายบายยีราฟหน่อย
นี่บ๊ายบาย บ๊ายบายยีราฟก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายยีราฟก่อน
เฮ้ยเฮ้ยในหอนี้มันมีน้ำจริงไหมเนี่ยมันเทมามันมีจริงไหมเนี่ย ไม่รู้ มีจริงมั้ง
หนูอยากจะนั่ง
อย่าจริงนะ
ไม่น่าจริง
ตรงนี้หนูจะไม่ต้อง
อ้าวลูกเธอเริ่มร้องแล้วนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จับมันหน่อยจับมันหน่อย
เออเออ
ว้าย
เออเฮ้ยโอ้โห ไหลจริงเนี่ยว่ะ
เขาเป็นหอประภาคาร
โอ้โห
มาดูลิงกอริลลา
เฮ้ย เฮ้ย
คิงคอง
กิงคองกิงคอง
ไม่อยากให้นั่ง
ไปด้วยกันนะมาก่อนวินี่หลับตา
มาทานดูกิงคองข้างบนนี่ไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวของปลอมของปลอม
นี่คิงคองมันขอป้าจับมือ
ของปลอมนี่
คิงคองมันขอป้าจับมือ
รู้แล้วรู้แล้วหลับตาหลับตาไม่อยากดูก็หลับ
ป้าจับมือคิงคองแล้ว
ไม่อยากดูก็หลับตา
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลับตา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 
มา
หมาอยู่กับกลัวอะไร
หลับตาหลับตาไม่มีอะไรไม่มีอะไร เออเฮ้ย เฮ้ย
มา
เฮ้ย
อ้าวสวัสดี
สวัสดี
คาวบอย
<laughs> โอ้ ไม่มีอะไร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  เออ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  โอ้ อันนี้คือเหมืองหรือเปล่าเหมืองแร่หรือเปล่า
อันนี้หมามาก็ไม่เคยมาเลยนะ
เฮ้ย โอ้
เมืองแร่เมืองแร่
เหมืองแร่เหมืองแร่
กอดอยู่นะ
เฮ้ยดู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 
เขาเรียกว่าเหมืองแร่ที่นี่ไง
เออ
ที่เขามาขุดเหมือง
เฮ้ย
ที่เขามาขุดเหมืองอ่ะ
ตก
คนแค่ทั้งเจ็ดน่ะเวลาเขามาขุดเหมืองเขามาขุดแบบเนี้ย
มีแมงมุมมีแมงมุมด้วยแมงมุมใหญ่ นี่
แมงมุมยักษ์ดูแมงมุมไหมจะดูแมงมุมไหม
เออ
สว่างแล้วสว่างแล้วไอ้ก็เจอช้างแล้วเนี่ยช้างแมมมอสเริ่มเลย
ออกแล้ว ออกแล้วครับออกอุโมงค์แล้วครับ
เจอช้างพอดีเลยช้างแมมมอส
ลืมตาได้แล้ว
<laughs>
เจอช้างเขาเรียกว่าเรามาทัวร์ซาฟารีป่าดง
โอ้โห หลับตากันทั้งคู่เลยนะ
เออ
ฉันเอามือปิดตาจ้ะแล้วก็กอดจ้ะ
<laughs>
ยังมีตัวอันนี้อะไรที่ขาด
มีช้างจ้ะ เขาเรียกว่าช้างแมมมอสช้างแมม
ตัวอะไรคะ
เฮ้ยจระเข้จระเข้
มาบอกแล้วว่าทั้งหมดนี้คือของปลอม
ว้า เขาจะล่วงไหมอ่ะ
เขาเป็นคนเดินป่าเห็นป่าเขาเดินเห็นไหม
เขาจะล่วงไหม
เขาเดินป่าเห็นไหมเขาเดินป่าไหม
<laughs>
เขาจะร่วงไหม เขาจะร่วงไหม
เออ
เขาจะร่วงจากเชือกไหม
ว่าเขาจะร่วง
แต่เขาจับถ้าเขามือแข็งแรงเขาจะไม่ร่วงนะ เอามากอด
นี่ตัวอะไร
อันนี้อะไรเอ่ย
คนป่าคนป่า ตัวอะไรวะเป็นเด็กเหมือนนี่เลยตัวเล็กๆเนี่ย
เออ
โอ้เจอเต่าโอ้มีเต่าด้วยอ่ะ
มาบังให้หน่อย
นี่ตัวอะไร
ที่ไปถ่ายรูปที่เรามันพอแล้วที่อื่นมากกินอืดมาก
ระวังหัวระวังหัว
ถ่ายทำไมอ่ะผมถ่ายทำไมอย่างเงี้ย
อินเดียแดง
สวัสดีสวัสดีสวัสดีมินนี่สวัสดีก่อน
ฮัลโหลฮัลโหล
ตาบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
เฮ้ย หมูหันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย
อันนี้คนเผานะ
<laughs>
เขากำลังปิ้งหมูกินอยู่
อย่า <laughs>
มามาบัง
ของปลอมของปลอม
เฮ้ ย ของปลอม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  ของปลอมของปลอม
เหมือนไดโนเสาร์อ่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ก็ไม่ต้องมองแล้วจะไปมองทำไม แล้วจะมองทำไม
<laughs> นี่ดูดูดู
ลิง
ลิงลิงปลอม
ใช่ลิงไข่ลิงไหม
ดูทางออกดิ
โอ้ยอันนี้เต่าใหญ่ มีไข่ด้วยดูดิไข่มัน โอ้
อ๋อเต่ามันใหญ่มาก
ว่ามันของจริงของปลอมอ่ะ
อืม
มีไข่เยอะมาก
ใช
เย่อะมากเลย เพราะว่าไข่เต่าเวลามันไข่เทียมไข่แดงอย่างนี้เลย